สวัสดีครับ FC ช่องที่ใครที่มันชาแนลทั่วโลกครับ วันนี้ก็มาทำคลิปทักทายกันตอนเช้านะครับ เพื่อที่จะ นำข้อคิดนะครับที่ปรากฏอยู่ในสื่อ โซเชียลแล้วก็สื่อทีวีสื่อสาธารณะต่างๆ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ เรามานำเสนอนะครับช่องที่ใครที่มัน ก็จะพยายามรวบรวมนะครับ เรื่องราวต่างๆที่มันเป็นอุทาหรณ์นะครับเพื่อให้พวกเรานะครับ FC ช่องทีใครที่มันชาแนลทุกคน นะทั่วโลกนะครับได้มีข้อคิดนะครับสติเตือนสติ ว่าแล้วก็รู้ทันด้วยนะครับรู้ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน แล้วก็นำเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นนะครับไปปรับ ไปประยุกต์ใช้ไป apply นะครับเพื่อที่ จะใช้ทำให้การดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตนะครับในยุคนี้นะครับเป็นไปได้อย่าง มีความสุขและมีความรอบคอบในตัวนะครับ <coughs> ก็อย่างประเด็นวันนี้นะครับก็อยากจะชวนคุยในเรื่องโลภมากลาภหายกันแล้วกันนะครับไม่รู้จะตั้งว่าไงนะ หัวข้อนี้ก็น่าจะเหมาะสมนะ เมื่อหลายวันก่อนนะครับก็มีข่าวๆนะครับปรากฏในสื่อ ในเรื่องที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมีโอกาสได้ ก็คบหาสมาคมนะกับนะผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีความ รู้จักเก็บออมนะครับนะมุมานะเก็บออมสะสมเงินทองนะครับเก็บไว้ แล้วก็มีความ มีเป้าหมายนะครับก็คงจะทำเพื่อครอบครัวนะครับเพื่อคนที่จะมาอยู่ด้วยในอนาคตจะได้มีความสุขเขาวางแผนไว้ดีมากนะครับผู้ชายคนนี้ นะผมก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันแต่จะขออนุญาตนำเรื่องราวมาเล่าให้เป็นผมเชื่อว่าพวกเราคงเห็น และคงได้ยิน เขาก็เลยตกลงนะครับตกลงปองชิ้นนะปองชิ้นนะครับขออนุญาต ตกลงใจนะครับที่จะมาอยู่ด้วยกัน นะผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาอยู่ด้วย นะเขาก็มาอยู่ด้วยนะครับก็เข้ามาอยู่บ้านนะ เข้ามาอยู่บ้านทีนี้ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนะ ไว้เนื้อเชื่อใจก็ เข้านอกออกในนะก็สามีภรรยานะครับผู้ชายนะถ้าเขารักนะผู้ชายนะถ้าเขามีความรักนะครับเขาจะมีความไว้ใจ นะผู้ชายเนี่ยมันจะไม่มีความลับสำหรับคนที่ตัวเองรัก นะ ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นนะครับก็อาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจ ไว้เนื้อเชื่อใจ ในการยักยอกทรัพย์ น่าเก็บ ยักยอกทรัพย์คือทองคำเขานะเขาสะสมไว้ตั้ง50กว่าบาทนะ ใช้ระยะเวลา5เดือนหรือ6เดือนนะที่มาอยู่กับเขานะมาอยู่กับแฟนนะมาอยู่กับผู้ชายที่มีความจริงใจ นะมีการวางแผนอนาคตเนี่ยคือถ้าอยู่กับเขาเนี่ยยังไงในอนาคตก็สุขสบายแน่นอนนะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เกิดมีความโลภมาก เกิดมีความไม่ซื่อสัตย์ เกิดคือเขาไม่มีความจริงใจกับคนนะ หน้ามืดตามัว ก็เลยวางแผนนะวางแผนสับเปลี่ยนทองนะครับจากของแท้นะเอาของปลอมมาใส่ นะหยิบออกไปวันละชิ้นสองชิ้น ก็เอาของปลอมมาแทน เดี๋ยวนี้มันมีทองคำปลอมใช่ไหมล่ะนะทำเหมือนเป๊ะเลยนะครับอยากได้ลายไหนก็ทำให้หมด นะก็เอาเก็บเข้าไปเอาของแท้ออกไปเอาของแท้ออกไป นะก็เอาของปลอมมาใส่ ไอ้เจ้าแฟนผู้ชายนะครับก็ดูแล้วก็อ๋อมันก็ปกติ แต่มันถึงคราวที่ต้อง จำเป็นนะครับว่าต้องน่าจะเปลี่ยนทองคำเป็นเงินเพื่อที่จะมาลงทุนสักอย่าง นะก็เลยนำทองคำเนี่ยไปที่ร้านทอง เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นเงิน ในภาวะที่ทองคำกำลังพุ่งขึ้น ราคาทองคำมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น นะจาก 30,000 ทะลุ 40,000 นะครับนะอย่างเงี้ยก็59 บาทที่ดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ นะกำไรมันก็เยอะนะครับเขาก็จะปรับมาเป็นเงินเพื่อที่จะได้ลงทุนมากขึ้น เพิ่มมูลค่ามากขึ้น เขาก็ต้องตกใจนะ ตกใจกับสิ่งที่มันรู้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทางร้านเขาบอกว่าทองคำทั้งหมดที่นำมาเนี่ยเป็นทองคำปลอม น่าเป็นทองคำปลอม พอเขารู้อย่างนั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาทำไง เขาก็รู้สิครับว่าคนที่จะเข้านอกออกในสามารถเปิดตู้เซฟได้ มีคนเดียวนะครับคือผู้หญิงที่เขาคิดว่า เขาจะอยู่ร่วม นะเขาจะอยู่ครองชีวิตอยู่จนแก่จนเฒ่า นะเขาจะฝากผีฝากไข้ไว้ได้ เขาก็เลยไปสอบถาม ผู้หญิงคนนั้นก็ ในที่สุดนะครับ ในที่สุดก็ต้องยอมรับ เขาบอกว่าเขาทยอยเอาทองออกแล้วก็ เอาทองปลอมมาใส่แล้วก็เห็นหลักฐานในการ ติดต่อกับร้านทองปลอม นะติดต่อร้านทองปลอมว่าลายนี้มีไหมจัดให้ได้ไหมนะน้ำหนักเท่านี้ลายอย่างเนี้ยนะถ่ายรูปของแท้ไป แล้วก็ให้ทางนะร้านเขาทำให้ มันก็มีหลักฐานปรากฏอยู่ในสื่อในโทรศัพท์ นะจนด้วยหลักฐานก็ต้องยอมรับ <coughs> ต้องยอมรับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้แทนที่อนาคตเนี่ยจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สุดท้ายเป็นไงครับ อนาคตดับวูบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เขาก็ต้องเข้าไปอยู่ในเขตจำกัด นะอยู่ในคุก อนาคตหมดเลย ศักดิ์ศรีของความเป็นคนหายเกลี้ยง ความไว้เนื้อเชื่อใจความรักที่เขาทุ่มเทให้ หมดเลย มันจะกลายเป็นความแค้น แล้วพอทีนี้คนรู้จัก นะพอคนรู้เรื่องราวเหล่านี้มีใครจะกล้าคบผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อน มีใครจะกล้าคบผู้หญิงคนนี้เป็นแฟน มีใครจะเอาคนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ครองบ้าง ไม่มี ชาตินี้ตกนรกแล้ว นะจบสิ้นกัน สิ่งเหล่านี้มันสอนอะไรครับ ความไม่เนื้อเชื่อใจ นะ ความโลภมากลาภจะหาย คืออยากได้มากเกินไป คิดดูดีๆเอาความไว้วางใจของเขานะมาแหวงกัดเขา อยากได้เกินไป อยากได้ในสิ่งที่มัน ยังไงมันก็จะเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะเขาอุตส่าห์ เก็บไว้นะเพื่ออะไรก็เพื่ออนาคตของครอบครัวนะถ้าเกิดมีลูกมีเต้านะไว้ให้เมียแล้วก็ลูกใช่ไหม แต่ผู้หญิงคนนี้มองอะไรไม่รู้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวมองสิ่งเลวร้ายเป็นสิ่งที่ดีคิดว่าตัวเองทำได้เดี๋ยวได้แล้วตัวเองจะมีความสุข ได้เงินพอขายทองได้ก็ถ่ายเทไปให้ญาติ มันก็ไม่เหลือเลยครับมันก็หมดตัวเองก็เข้าไปอยู่ในคุกต่อไปเนี่ยจะไปหลอกใครได้เข้าในคุกก็คงโดน ก็คงมีการรับน้องใหม่อย่างสาสม กรรมที่เขาทำตรงนี้นะครับเขาต้องรับ มันต้องรับเรื่องนี้นะครับมันสอนให้พวกเรารู้ว่าสองเรื่องสอนให้พวกเรา เนี่ยคิดตระหนักอยู่สองเรื่อง นะการที่จะคบใครการที่จะ ตัดสินใจจะอยู่กับใครหรือไว้ใจใคร นะอย่าดูแต่หน้า อย่าดูเพียงฉาบฉวยนะ อย่าดูแต่หน้า เห็นปั๊บเรานึกว่าใช่มันไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่ เพราะว่าคนทุกคนทุกวันเนี่ยผ่านด้วยหน้าตามันเปลี่ยนได้จากอะไรครับผ่านมีดหมอมานะขี้เลี้ยวขี้เหร่นะกลายเป็นคนที่สวยสดงดงาม นะแต่จิตใจเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ครับ นะจิตใจมันเปลี่ยนไม่ได้ ฉะนั้นเราดูให้ลึก ดูให้ละเอียดดูให้ชัด นะอย่างคำโบราณเขาว่าดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ก็หมายความว่าพวกเราอย่าด่วนใจร้อนในการตัดสินใจเพียงแต่เห็นภาพภายนอก นี่คือประเด็นหนึ่งนะ เป็นข้อคิดนะ ดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่นะ อย่าอยู่แต่ข้างหน้า เห็นเขาสวย เห็นเขาพูดเพราะหน่อย โอ้ย ละทวยไปกับเขา <laughs> ความสูญเสียมันจะเกิดขึ้น อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็สอนให้พวกเรารู้ว่าโลภมากลาภจักหายนะ อยากได้มากเกินไป ในที่สุดคุณก็จะไม่ได้ คุณจะเสียทั้งหมดเลย เหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะ อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดนะ ข้อคิดผมเห็นข่าวนี้แล้วผมก็โอ้ สงสาร สงสารผู้ชายนะ ใจดีๆ สมเพชเวทนาผู้หญิงคนที่มีจิตใจชั่วร้ายคนนี้ด้วยนะ ยังไงพวกเราก็ปรารถนานะ ผมภาวนานะ ขอให้พวกเราทุกคนนะ พบแต่คนดีๆ ที่มีความจริงใจนะ อย่าได้พบพานคนประเภทนี้เลยนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอให้ได้รับความขอบคุณจากช่องทีใครทีมันชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกริ๊งๆ ชมโฆษณาให้ด้วยนะครับนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสมหวังสมปรารถนาตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ